จะพิสูจน์กรรมได้อย่างไร เมื่อพูดว่าอะไรเป็นอะไร ก็มักจะถูกถามว่าพิสูจน์ได้หรือไม่ เหมือนอย่างวิธีพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ อันทุกๆสิ่งที่ปรากฏขึ้น หรือดังที่เรียกว่าปรากฏการณ์นั้น ต้องเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้แน่ ในเมื่อมีเครื่องพิสูจน์ที่เพียงพอ แต่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ชนิดไหน ก็สุดแต่สิ่งที่จะพิสูจน์ ถ้าสิ่งที่พิสูจน์นั้นเป็นเรื่องวัตถุหรือสสาร ก็พึงพิสูจน์ด้วยเครื่องพิสูจน์สำหรับวัตถุหรือสสารนั้นทางวิทยาศาสตร์ ดังนี้เป็นต้น ถ้าสิ่งที่พิสูจน์เป็นอย่างอื่น จะใช้เครื่องพิสูจน์สำหรับวัตถุหรือสสารนั้นก็หาได้ไม่ ถ้าจะพึงใช้เครื่องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ดังกล่าวได้ทุกอย่างแล้ว ศาลหลวงก็ไม่ต้องตั้งขึ้น เพราะเมื่อใครถูกกล่าวหาฟ้องร้องว่าทำผิด ก็จับตัวมาเข้าห้องวิทยาศาสตร์พิสูจน์ ไม่ต้องขึ้นศาลในบัดนี้ แม้จะมีเครื่องจับเท็จ ก็ใช้เป็นเพียงเครื่องมือประกอบเท่านั้น ใช้เป็นเครื่องวินิจฉัยเด็ดขาดหาได้ไม่ ฉะนั้นจะพิสูจน์อะไรก็ต้องมีเครื่องพิสูจน์ที่ควรกัน กล่าวอย่างสรุป เมื่อสิ่งที่พิสูจน์เป็นวัตถุหรือสสาร ก็ใช้เครื่องพิสูจน์ในทางนั้น เมื่อสิ่งที่พิสูจน์เป็นความจริงที่นอกไปจากวัตถุหรือสสาร ก็ใช้เครื่องพิสูจน์อย่างอื่น ที่จะชี้ถึงความจริงนั้นๆได้ ดังวิธีที่ทั่วโลกกันใช้อยู่แล้ว เป็นต้นว่า การพิสูจน์ความผิด เมื่อบุคคลถูกกล่าวหาฟ้องร้องว่าทำผิดกฎหมาย ก็ต้องพิสูจน์กันตามวิธีที่บัญญัติไว้ในกฎหมาย เช่น สืบสวน สอบสวน ไต่สวน พิจารณา วินิจฉัยโดยยุติธรรมตามกฎหมาย การพิสูจน์ภูมิรู้สติปัญญา เรื่องนี้จะชั่งตวงวัดอย่างวัตถุ หรือจะคำนวณด้วยวิธีคณิตศาสตร์ ให้รู้ว่าใครมีภูมิสติปัญญา เท่าไหร่หาได้ไม่ เพราะไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีส่วนกว้างบ้าง ตื้นลึก หนักเบา อย่างสิ่งของ ฉะนั้น จึงต้องใช้วิธีให้แสดงออก เหมือนอย่างในครั้งโบราณ ผู้ที่เรียนสำเร็จศิลปศาสตร์มาแล้ว ก็แสดงศิลปศาสตร์ นั้นในที่ชุมชน ในบัดนี้ก็ใช้การสอบต่างๆ ตั้งข้อสอบให้ตอบ เมื่อตอบได้ตามเกณฑ์ ก็รับรองว่าสอบได้ มีภูมิรู้ ชั้นนั้นชั้นนี้ แม้การวัดภูมิสติปัญญาที่เรียกว่า ไอ คิว ของฝรั่ง ก็เป็นวิธีตั้งปัญหาให้ตอบเช่นเดียวกัน แล้วก็ตัดสินว่ามีสติปัญญาขนาดนั้นขนาดนี้ วิธีพิสูจน์ด้วยการสังเกตจากการแสดงออกนี้ ก็คล้ายเป็นการทำนายอย่างหมอดู ซึ่งทำนายไปตามหลักเกณฑ์ ไม่ใช่ความจริง อย่างเต็มที่เหมือนอย่างรู้ด้วยญาณ ความอย่างรู้จริง แต่เรียกว่า เป็นญาณสมมุติก็พอได้คือ ต่างว่าเป็นญาณ เมื่อใช้วิธี ซึ่งเป็นที่รับรองกันแล้ว เช่นวิธีสอบดังกล่าว ก็เป็นใช้ได้ การพิสูจน์มติหรือจิตใจ เมื่อต้องการจะรู้ว่าใครมีความคิดอย่างไร จะใช้เครื่องตวงวัดเป็นต้น ก็ไม่ได้เหมือนกัน ต้องใช้วิธีให้แสดงออกมา ในทางการเมืองเช่น ออกเสียงเลือกตั้ง ออกเสียงประชามติในการประชุม เช่น การอภิปราย การลงมติ และในส่วนปลีกย่อยเฉพาะเรื่อง เฉพาะบุคคล ก็ใช้วิธีให้บุคคลนั้นแสดงออกมา และสังเกตจากอาการที่เขาแสดงออกมานั้น ถ้าเขาไม่แสดงอาการอะไรออกมาแล้ว ก็จะรู้ไม่ได้ เว้นไว้แต่จะมีญาณอย่างรู้จิตใจของเขาเท่านั้น การพิสูจน์ต่างๆ ตามที่กล่าวมานี้ แสดงว่าเครื่องพิสูจน์นั้นมีต่างๆ เมื่อเป็นวัตถุก็นำเข้าห้องวิทยาศาสตร์ เมื่อเป็นความผิด ก็นำเข้าโรงศาล เมื่อเป็นภูมิรู้ก็นำเข้าสอบไล่ เมื่อเป็นจิตใจ ก็แย่ให้แสดงออกดังนี้เป็นต้น คราวนี้เป็นกรรมจะนำเข้าวิธีไหน จะนำเข้าโรงศาล หรือจะนำเข้าห้องสอบไล่ดังกล่าวแล้วเป็นต้น ก็คงไม่ได้ผล จึงต้องนำเข้าพิสูจน์ตามเหตุผลอันเป็นเหตุผลอย่างธรรมดาสามัญ ที่จะสามารถเข้าใจได้ด้วยสามัญสำนึกของทุกๆคน ดังจะกล่าวต่อไปนี้ครับ ทุกๆคน เมื่อตากแดดก็ร้อน เมื่ออาบน้ำก็เย็น เมื่อได้รับความร้อนเย็น ตามที่ต้องการก็เป็นสุข เมื่อได้รับเกินที่ต้องการก็เป็นทุกข์ สิ่งที่ทำให้เป็นสุขหรือเป็นทุกข์เหล่านี้เรียกว่า เหตุส่วนความสุขหรือทุกข์ที่ได้รับ เรียกว่าผล ถ้าเป็นเหตุผลในทางให้เกิดสุข ก็เรียกว่าดี ถ้าเป็นเหตุผลในทางที่ให้เกิดทุกข์ ก็เรียกว่าชั่วร้าย เหตุผลที่เกิดจากการทำของบุคคลก็เช่นเดียวกัน เช่น เมื่อผู้ใดมารังแกตัวเราให้เดือดร้อน เราก็เห็นว่าคนนั้นไม่ดี เกเร เมื่อมีผู้ใดมาช่วยเหลือเกื้อกูลตัวเราให้เป็นสุขสบาย เราก็เห็นว่าคนนั้นเป็นคนดี เป็นคนมีคุณเกื้อกูล ตัวอย่างง่ายๆ ดังกล่าวนี้ เป็นเครื่องแสดงว่าทุกๆคน ต่างก็มีสามัญสำนึก บอกตัวเองอยู่ว่า ความดีและความชั่วมีจริง เพราะเรารู้สึกตัวของเราเองว่า คนนั้นทำดีแก่เรา คนโน้นทำชั่วร้ายแก่เรา และในทำนองเดียวกัน ตัวเราเองก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่า ตัวเราเองทำดีหรือไม่ดีอย่างไร จนถึงบางทีรู้สึกภูมิใจในความดีของเรา หรือเสียใจในความชั่วของเรา ในเมื่อเกิดรู้สึกตัวขึ้น อันความดีหรือความชั่ว ที่ตัวเราเองทำ หรือที่คนอื่นทำ ซึ่งปรากฏในความรู้สึกของเรานั้น คืออะไรเล่า ก็คือกรรมนั่นเอง เป็นกุศลกรรม กรรมดีบ้าง เป็นอกุศลกรรม กรรมชั่วบ้าง ฉะนั้น กรรมจึงมีจริง และมีตัวอยู่จริง เพราะติดอยู่ในความรู้สึกในจิตใจของตัวเราเอง ท่านผู้ทำความดีให้แก่เราเช่น มารดา บิดา และผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย พระคุณของท่านเหล่านี้ ย่อมติดอยู่ในจิตใจของตัวเรา เกิดเป็นความกตัญญู รู้พระคุณที่ท่านได้ทำ และกตเวที ประกาศพระคุณที่ท่านได้ทำแล้ว คือการตอบแทนพระคุณท่าน ในทางตรงกันข้าม เมื่อใครทำไม่ดีต่อเรา ก็มักจะติดตัวเรา กลายเป็นผูกเวรกันต่อไปได้เหมือนกัน กรรมของคนอื่นยังติดใจตัวเราเองอยู่ได้ถึงเช่นนี้ ไฉนกรรมของเราเองจะติดใจของตัวเราเองอยู่ไม่ได้ เราไม่สามารถจะแกล้งลืมกรรมของเราได้ ถึงจะลืมไปแล้วก็ยังฝังอยู่อย่างลึกซึ้งในจิตใจ เพราะกรรมเกิดจากเจตนาของตัวเรา จึงเป็นรอยจารึกของจิตใจ เมื่อรู้สึกว่ากรรมมีจริง ทำดีเมื่อใด เป็นกรรมดีเมื่อนั้น ทำไม่ดีเมื่อใด เป็นกรรมชั่วเมื่อนั้นครับ ปัญหาต่อไปจึงมีว่า กรรมวิบากคือผลของกรรมมีหรือไม่ และมีอย่างไร ลองคิดดูง่ายๆ ในเวลาสอบไล่ เมื่อได้รับข้อสอบคิดออก ตอบได้ การที่ตอบสอบไล่ได้ เป็นผลดี เกิดจากความตั้งใจเรียนนั่นแหละ คือกรรมดี ทำให้เกิดผลดีคือสอบไล่ได้ ถ้าตรงกันข้าม เรียนอย่างเหลวไหลจนถึงสอบไม่ได้ นี่เป็นกรรมชั่ว ทำให้เกิดผลชั่วคือสอบตก ฉะนั้น ผลของกรรมจึงมีอยู่จริง และมีตามชนิดของกรรมคือ ผลดีเกิดจากกรรมดี ผลชั่วเกิดจากกรรมชั่ว เพราะกรรมดีย่อมให้ผลดี กรรมชั่วย่อมให้ผลชั่วเสมอ ไม่สับสนกัน เหมือนอย่างต้นมะม่วงให้ผลมะม่วง ต้นขนุนให้ผลเป็นขนุน เป็นไปตามชนิด แต่ยังมีปัญหาต่อไปอีก กรรมและกรรมวิบากนั้นเป็นของใคร คิดดูง่ายๆ อย่างการเรียนการสอบดังกล่าวแล้ว คนไหน เรียนคนนั้นรู้ คนไหนไม่เรียนคนนั้นก็ไม่รู้ ถ้าไม่เรียน ใครจะมาบันดาลให้ใครรู้ขึ้นเองหาได้ไหม ฉะนั้น กรรมและกรรมวิบากจึงเป็นของคนที่ทำกรรมนั่นเอง ผู้ใดทำกรรมอย่างไร ก็ย่อมได้รับผลอย่างนั้น เหมือนอย่างหว่านพืชใดย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทุกๆคนจึงต้องรับผิดชอบต่อกรรมของตนเอง จะป้ายไปให้คนอื่นไม่ได้ คนที่ทำดี เช่น ประพฤติตนเรียบร้อย ช่วยทำกิจที่เป็นประโยชน์ จะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม ก็เป็นคนดี ขึ้นเพราะกรรมของตน ใครจะรู้จะชมหรือไม่ก็ตาม ตัวเองทำเองก็รู้สึกตัวเองว่าทำดี คนที่ทำไม่ดีเช่น ประพฤติตน เกะกะ ระลาน เป็นคนหัวขโมย ก็เป็นคนชั่วขึ้นเพราะกรรมของตน ใครจะรู้จะติหรือไม่ก็ตาม ตัวผู้ทำเองก็รู้สึกว่า ตัวเองทำชั่ว อาจจะป้ายความผิดให้ผู้อื่น ด้วยการหลอกให้ผู้อื่นเข้าใจผิด แต่จะหลอกตัวเองไม่ได้ ตัวเองย่อมรู้สึกสำนึกตัวเองอย่างเต็มที่ ฉะนั้นเมื่อทำดีทำชั่วแล้ว จึงปัดดีปัดชั่วออกไปให้พ้นตัวเองไม่ได้ เพราะรู้สึกตัวเองอยู่ทางจิตใจของตน ใครจะแย้งดีไป ใครจะใส่ชั่วให้ก็ไม่ได้ นอกจากจะหลอกให้คนอื่นเข้าใจผิดเท่านั้น ซึ่งไม่เป็นความจริง สรุปได้ว่า เมื่อคิดพิสูจน์ด้วยสามัญสำนึกตามเหตุผลอย่างง่ายๆ ในเรื่องความดีความชั่วทั่วๆไปที่มีอยู่เฉพาะหน้า ก็จะเห็นได้ว่า หนึ่ง กรรมมี คือมีความดีความชั่วในการทำของทุกๆคน สอง กรรมวิบากมี คือมีผลดีของความดี มีผลชั่วของความชั่ว สาม กรรมเป็นของผู้ทำ คือใครทำกรรมอย่างใด ก็ได้รับผลเช่นนั้นครับ เมื่อกล่าวเฉพาะตัวของเราเองแล้ว เมื่อเป็นกรรมของเราเองยิ่งพิสูจน์ได้ง่าย คือนำเข้าพิสูจน์ในห้องใจของเราเอง เพราะเรารู้ตัวเราเองได้ดี แต่ข้อสำคัญเราต้องมียุติธรรม คือไม่ลำเอียง เหมือนอย่างการพิสูจน์วัตถุหรือสสาร ในห้องวิทยาศาสตร์ เครื่องพิสูจน์ต้องใช้ได้ หรือการพิสูจน์ความผิดในโรงศาล โรงศาลก็ต้องสถิยุติธรรม คำเก่าๆ มีกล่าวว่า ถึงคนไม่เห็นเทวดาก็เห็น เดี๋ยวนี้อาจเห็นว่าพ้นสมัย แต่ถ้ารู้จักคิดคำนี้ก็ยังใช้ได้ คือ เทวดาในดวงใจของเราเอง หมายความว่า ความมีหิริละอายใจ หรือโอตตัปปะ เกรงบาป ซึ่งท่านว่า เป็นเทวธรรม ธรรมของเทวดา หรือธรรมที่ทำให้เป็นเทวดา ใจที่มีละอายมีเกรงบาป คือความชั่วช้าต่างๆนี่แหละคือเทวดา แต่ใจกระด้าง ด้าน หยาบช้า ชั่วร้ายอาจมองไม่เห็น ภาษิตมอญมีกล่าวว่า เมื่อกาจับที่ใบต้นหญ้า ด้วยคิดว่าไม่มีใครเห็น ถึงกระนั้นก็มีผู้เห็นอยู่ ถึงสองเป็นอย่างน้อย ผู้เห็นทั้งสองในภาษิตมอญนี้คือใคร ขอให้คิดเอาเอง ถ้าคิดไม่เห็น ก็ให้ส่องหน้าในกระจกก็จะเห็นผู้ที่เห็นกา แม้พุทธภาษิตก็มีกล่าวไว้ว่า ชื่อว่าที่ลับย่อมไม่มีแก่ผู้ทำชั่วครับ แนวคิดเรื่องกรรม ในมหาโพธิชาดกตอนหนึ่งเล่าว่า พระราชาแห่งรัฐหนึ่งมีอำมาตย์อยู่สี่คน เป็นผู้แสดงลัทธิต่างๆแก่พระราชา อำมาตย์คนที่หนึ่งแสดงลัทธิว่าผลทุกอย่างไม่มีเหตุ อำมาตย์คนที่สองแสดงลัทธิว่า พระอิศวร พระเป็นเจ้าสร้างอำมาตย์คนที่สามแสดงลัทธิว่าทุกๆอย่างเป็นเพราะบุพกรรม กรรมในปางก่อน อำมาตย์คนที่สี่แสดงลัทธิว่าขาดศูนย์ ยังมีชีปากขาวอีกคน ซึ่งเป็นพระราชาเคารพนับถือ ปรารถนาจะโต้วาทะกับอำมาตย์เหล่านั้น จึงไปขอหนังวานรจากชาวบ้านมาตาก ทำให้หมดกลิ่นให้เรียบร้อยดีแล้ว จึงนุ่งหนังวานรและใช้เป็นอย่างผ้าพาดบ่า เข้าไปในพระอุทยาน พระราชาได้ทรงทราบ ได้เสด็จพร้อมกับอำมาตย์ทั้งสี่ ทรงทอดพระเนตร เห็นท่านชีปะขาวกำลังนั่งสนใจอยู่กับหนังวานร จึงตรัสถามชีปะขาว ก็ทูลตอบว่า วานรนี้มีอุปการะแก่อาตมามาก ช่วยนำน้ำมาให้บ้าง กวาดที่อยู่ให้บ้าง ทำการปฏิบัติให้ต่างๆ อาตมาจะไปไหน ก็ขึ้นหลังวานรนี้ไป แต่คราวหนึ่ง อาตมาเกิดมีจิตใจทราม จึงกินเนื้อของวานรนั้น นำหนังมาตากให้แห้ง ใช้นุ่งห่มตลอดจนปูนั่งนอน พอคิดถึงบุญคุณว่ามีอุปการะแก่อาตมามาก ฝ่ายอำมาตย์ทั้งสี่ได้ยินดังนั้น ก็พากันกล่าว ว่าตาชีปะขาวนี้เป็นคนอกตัญญูทรยศต่อมิตร ทำปาณาติบาต ฝ่ายชีปะขาวจึงกล่าวโต้แก่อำมาตย์คนที่หนึ่ง ซึ่งถือลัทธิทุกๆอย่างไม่มีเหตุผล ว่า เมื่อผลทุกๆอย่างไม่มีเหตุเกิดขึ้นเอง ความชั่วอะไรอะไรจะมีได้อย่างไร เพราะว่าตามลัทธิของท่านย่อมไม่มีเหตุ ที่จะทำให้ใครๆในโลกเศร้าหมอง หรือบริสุทธิ์ โลกนี้เป็นไปตามคติและภาวะของตนเอง แปรปรวนวิวัฒนาการไปเอง มีสุขมีทุกข์ไปเอง จะทำอะไรก็ทำไป ไม่จำต้องประสงค์จะทำดีหรือทำชั่ว ทำทำไปก็แล้วกัน ทำอะไรก็ทำได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ จะมีใครทำบาป หรือทำบุญอะไรเล่า ฉะนั้นถ้าลัทธิของท่านเป็นจริง ถามว่าอาตมาจะฆ่าวานรกินเนื้อเสีย อาตมาก็ไม่มีโทษ ไม่มีบาป อำมาตย์คนที่หนึ่งเมื่อถูกโต้เช่นนั้นก็นั่งนิ่ง ชีปะขาวจึงกล่าวโต้อำมาตย์คนที่สอง ซึ่งถือลัทธิพระเป็นเจ้าสร้าง ว่าถ้าพระเป็นเจ้าสร้าง ชีวิตแก่โลกทั้งหมด เที่ยวจัดแจงให้คนนี้ทำกสิกรรมให้คนนั้นเลี้ยงโคเป็นต้น เป็นผู้สร้างความเจริญความเสื่อม ความดี ความชั่วทั้งปวง เป็นผู้บันดาลสิ่งทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนี้ ใครทำบาปก็ทำเพราะพระผู้เป็นเจ้าสั่งให้ทำ พระผู้เป็นเจ้าจึงต้องรับบาปนั้นไปเอง ถึงอาตมาจะฆ่าลิง หรือใครจะทำบาปอะไรอะไร ก็ไม่ต้องรับบาป เพราะทำตามคำสั่งของพระเจ้าต่างหาก อำมาตย์คนที่สอง ก็นั่งนิ่งไป ชีปะขาว จึงกล่าวโต้อำมาตย์คนที่สามซึ่งถือลัทธิกรรมในปางก่อนว่า ถ้าใครๆพากันถึงสุขทุกข์เพราะกรรมในปางก่อนเป็นเหตุเท่านั้นแล้วใครๆ ที่ต้องได้รับทุกข์ในบัดนี้เช่นถูกเขาฆ่าถูกเขาลักขโมยทรัพย์ถูกเบียดเบียนต่างๆก็เพราะกรรมในปางก่อนของตนเอง เหมือนอย่างกู้หนี้สินเขามา แล้วก็ใช้หนี้เขาไปฉะนั้น ถ้าลัทธิของท่านเป็นจริง วานรนี้ก็คงเคยฆ่าอาตมามาแล้วในชาติปางก่อน เหมือนอย่างเป็นหนี้ อาตมาอยู่ มาชาตินี้อาตมาจึงฆ่าเสียบ้าง ลิงนี้จงถูกฆ่าเป็นการใช้หนี้กรรมเก่าให้สิ้นไป อาตมาซึ่งเป็นผู้ฆ่า จึงเท่ากับเป็นผู้ช่วยลิงนี้ให้พ้นจากหนี้ จึงไม่เป็นบาปอะไร กลับจะเป็นการช่วยไปเสียอีกและใครๆจะฆ่าหรือทำร้ายใครเมื่ออ้างว่าเป็นกรรมเก่าของเขา เขาก็ทำได้ทั้งนั้น และอาจอ้างเอาบุญคุณเสียอีกก็ได้ ว่าช่วยฆ่าเขา เป็นการช่วยเปลืองหนี้กรรมให้เขา อำมาตย์คนที่สามก็นั่งนิ่งไป ชีปะขาวจึงกล่าวโต้อำมาตย์คนที่สี่ ซึ่งถือลัทธิขาดสูญว่าถ้าใครๆขาดสูญเสียหมด คือตายสูญไปเลย ไม่ต้องเกิดอีก จะทำอะไรก็มุ่งประโยชน์เดี๋ยวนี้เท่านั้น แม้ว่าจะต้องทำ มาตุฆาตปิตุฆาตเพื่อประโยชน์ของตนก็ทำได้ ไม่มีภายหน้าที่จะต้องรับผลฉะนั้นถ้าลัทธิของท่านดังกล่าวเป็นจริง แม้ว่าอาตมาจะฆ่าวานร ก็ไม่มีบาปอะไร ที่จะต้องไปรับ ตัวเราเองก็ขาดสูญบาปและสิ่งทั้งหลายก็ขาดสูญไปด้วยกันอำมาตย์คนที่สี่ เมื่อถูกโต้ดังนั้นจึงเงียบไป ชีปะขาวที่ท่านกล่าวว่าเป็นพระโพธิสัตว์จึงถวายโอวาทพระราชา ไม่ให้เชื่อถือลัทธิของอำมาตย์ทั้งสี่เหล่านั้น และให้ทรงประพฤติธรรมปกครอง โดยธรรม เรื่องในชาดกที่เล่ามานี้ แสดงว่าผู้ที่ถือลัทธิว่าไม่มีความดีความชั่ว ก็ยังมีสามัญสำนึกในความดีความชั่ว ซึ่งเป็นหลักความจริง จึงได้กล่าวตำหนิชีปะขาวโพธิสัตว์ไป โดยที่ไม่ทันนึกถึงลัทธิของตนที่ถืออยู่ฉะนั้นเรื่องของกรรมจึงเป็นเรื่องของความจริง ที่เป็นไป อยู่โดยธรรมดาสามัญ พระพุทธเจ้าก็ทรงยกเอาความจริงนี่แหละมาสั่งสอน ไม่ได้ทรงแต่งเรื่องของกรรมขึ้นเอง ทั้งไม่ได้ทรงยักย้ายเปลี่ยนแปลง บิดผันไปจากความจริง ทรงชี้แจงแสดงเปิดเผยไปตามหลักความจริงเท่านั้น ข้อที่กล่าวย้ำอีกก็คือ มักจะเข้าใจกันว่า เรื่องของกรรมเป็นเรื่องอดีต คือล่วงมาแล้ว ในปัจจุบันเรามักมีหน้าที่ปล่อยตนให้เป็นไปตามกรรมที่เรียกกันว่ายถากรรมเท่านั้น จึงไม่คิดจะทำอะไร ถ้าเห็นดังนี้ถือเป็นความเห็นผิด ดังลัทธิของอำมาตย์ที่ถือว่าอะไรอะไร เกิดเพราะกรรมปางก่อน ดังกล่าวแล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงสอนไม่ให้เชื่อลัทธินี้ ถือว่าเป็นลัทธิภายนอกพระพุทธศาสนา และตรัสยกเวทนาสุข ทุกข์ ที่ทุกๆคนได้รับอยู่เป็นตัวอย่างว่าเกิดเพราะโรคต่างๆ ในปัจจุบันก็มี เกิดเพราะกรรมเก่าก็มี ฉะนั้น เมื่อโรคเกิดขึ้นแล้วก็ต้องเยียวยา และต้องป้องกันรักษาตัว ไม่ให้เกิดโรค ในด้านความประพฤติต่างๆ ก็เช่นเดียวกัน ให้ละกรรมที่ชั่ว ทำกรรมที่ดี กรรมปัจจุบันนี่แหละเป็นข้อสำคัญแห่งชีวิตของทุกๆคนครับ คือ การที่เราทำอยู่เดี๋ยวนี้ ถ้อยคำที่เราพูดอยู่เดี๋ยวนี้ เรื่องที่เราคิดอยู่เดี๋ยวนี้ เป็นหน้าที่ของเรา จะต้องคอยตรวจดู ให้ตัวเราเอง ทำพูดคิดแต่ในทางที่ถูก ก่อให้เกิดคุณประโยชน์โดยส่วนเดียวเท่านั้น อย่าเอาเรื่องกรรมเก่ามาเป็นเครื่องตัดร่อน คุณประโยชน์ มาทำให้นอนรอโชคลาภ ดังมีเรื่องเล่าเป็นคติไว้ว่า มีชายสองคนไปให้หมอดู หมอทำนายทายคนหนึ่งว่า จะได้เศวตฉัตร ทำนายอีกคนหนึ่งว่าจะลำบาก ชายคนที่ได้รับทำนายว่า จะได้เศวตฉัตรก็ดีใจ นั่งนอนรอไม่ทำมาหากินอะไร ในที่สุดก็สิ้นทรัพย์สมบัติไปนอนเจ็บอยู่อย่างอนาถที่ป่ากลางทุ่ง มีพระธุดงค์เดินผ่านมาพบเข้า มีจิตสงสาร จึงเอาไปลดไปปักให้ชายผู้นั้นก็สิ้นใจ ในกฎของพระธุดงค์ ก็ได้เศวตฉัตรเหมือนกัน เพราะคำว่าเศวตฉัตรแปลว่าร่มขาว กลดของพระธุดงค์ก็เป็นร่มขาวชนิดหนึ่ง ส่วนชายอีกคนซึ่งได้รับทำนายว่าจะลำบาก เกิดกว่าความลำบาก จึงตั้งหน้าขวนขวาย ภาคเพียร ทำมาหากิน เก็บออมทรัพย์สินอยู่เรื่อยๆ มาจึงมีหลักฐานเป็นสุขสบายขึ้นโดยลำดับ แต่ก็ลำบากมาก่อนเป็นอันมาก เรื่องนี้เป็นคติสอนใจว่าหน้าที่ของเราทุกๆคนก็คือทำกรรมปัจจุบันนี่แหละให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปแลครับ ช่องสถานีมีบุญ ขออนุโมทนาบุญท่านสาธุชนทุกท่าน ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ บุญกุศลหนุนนำ ท่านสาธุชนทุกท่านสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิป เพื่อเป็นทานบุญกุศลแก่ผู้ที่ท่านรัก และส่งผลบุญต่อผู้ที่ท่านเคารพนับถือ ญาติมิตรสหาย รวมถึงบริวารทั้งหลายครับ